สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเตารุ่งโรจน์ลูกชิ้นปลานะครับ อยู่ที่ สาขากิ่งแก้ว ห้าสิบแปด นะครับผม เป็นสาขาที่อยู่บนถนนเส้นสมุทรปราการนะครับ อยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ เมนูที่แนะนำวันนี้นะครับเกิมก็จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวแห้งนะครับผม อันนี้เป็นราคาซุปเปอร์นะครับผม หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แล้วก็นี่คือเส้นปลาโฟนะครับผม จุใจ ไซส์ใหญ่ไปเลยครับสำหรับคนชอบกินจุกๆนะครับ ส่วนอาหารทานเล่นนะครับ ก็จะมีอันนี้จะเป็นรวมลวกนะครับผม รวมลูกชิ้นปลาของทางร้านนะครับผม แล้วก็จะมีอ่าอันนี้จะเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับผมสำหรับคนที่ชอบลูกชิ้นกุ้ง ทางเราเป็นชิ้นกุ้งแท้ๆเลยนะครับผม แล้วก็มีหือกล้วยนะครับหือกล้วยเส้นที่เป็นหือกล้วยเรียกว่าหือกล้วยปลานะครับผม ครับผม แล้วก็เราก็มี ชิ้นแคะนะครับ ชิ้นแคะ ชิ้นลูกชิ้นแคะนะครับผม แล้วก็จะมีในหม้อเราก็ตามที่เห็นนะครับ ดังภาพเลยนะ ดูนะครับ น่ากินแล้วมี แล้วร้อนขนาดไหนนะครับ ลองมือจุ่มลวกไปได้เลย เรามีลูกชิ้นขนาดหลายขนาดนะครับผมในหม้อเรานะครับผม รับรองได้เลยนะครับผมมาที่ร้านรับรองร้อนถึงใจแน่นอนนะครับ และเรายังมีอันนี้จะเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะครับผมดูความจุความใหญ่ของเรานะครับ ส่วนเมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเส้นเล็กแห้งนะครับ เส้นเล็กแห้งนะครับผม อันนี้ชามนี้หกสิบบาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับผม ให้จำนวนที่ใหญ่ชิ้นใหญ่มากครับ แล้วก็บรรยากาศในร้านนะครับเอ่อเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ชอบมาทานนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นหนังปลานะครับผมที่ร้าน ให้บริการนะครับ ดูนะครับจะมีรสสามรสนะครับผมสามรสทั้งหมดสามรสขอบคุณครับ